ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านฟังคลิปนี้จบแล้ว บางทีท่านอาจจะพบว่า ท่านเองก็เคยเป็นเหยื่อของความเชื่อผิดๆที่ถูกส่งต่อกันมาทางสื่อสังคมออนไลน์ และบางทีท่านเองนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยเขาเผยแพร่ความเชื่อที่อันตรายนี้ ไปสู่พี่สู่น้องเพื่อนฝูง โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ เรื่องนี้นำมาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเรื่องเก่าที่ถูกนำมาส่งต่อกันในสื่อสังคมออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าท่านแค่ผ่านตาไปโดยที่ไม่สนใจ เพราะมันยาวก็โปรดฟังให้จบ จะได้ไม่เสียใจในภายหลัง ในวัยเกษียณอายุเป็นได้ทั้งสวรรค์หรือนรกของผู้ที่เกษียณ สุดแต่ความนึกคิดยึดติดหรือว่าปล่อยวางของแต่ละคน หนึ่งในกิจกรรมยามว่างของคนไทยในวัยเกษียณพศนี้ หลายคนเลือกพิชิตความเหงาด้วยการเล่น Facebook หรือไม่ก็ส่งไลน์คุยกับเพื่อนเกือบทั้งวัน แต่สื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียยอดฮิตทั้งคู่นี้ ไม่ต่างจากอีกหลายสรรพสิ่งในโลกที่แฝงไปด้วยคุณอนันต์และโทษมหันต์ปะปนกันอยู่ เมื่อใดที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็อาจจะโดนมันเล่นงานเข้าให้ ดังกรณีเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น และถูกนำมาเขียนไว้ในรูปของเรื่องสั้น โดยนายแพทย์ท่านหนึ่ง ผู้ที่ใช้นามแฝงและตั้งชื่อเพจ Facebook ของตนว่า ความรู้สนุกสนุกแบบหมอแมว ได้จั่วหัวข้อไว้เตะตาน่าสนใจในเรื่องเล่าตอนที่ใช้ชื่อว่า แชร์สุขภาพมรณะ แชร์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการกินโต๊ะแชร์ แต่หมายถึงการแบ่งปันข้อมูลเรื่องราวต่างๆในสื่อสังคมออนไลน์ ผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook จนเป็นเหตุนำมาซึ่งความตายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เป็นภัยใกล้ตัวของชาวโซเชียลมีเดียวัยดึก พึงสังวรไว้เป็นข้อเตือนใจ จึงขออนุญาตหมอแมวนำมาเผยแพร่ต่อไว้ณที่นี้ เรื่องนี้เริ่มจากพยาบาลชายประจำห้องฉุกเฉิน เดินไปบอกแพทย์หนุ่มว่า หมอพิชัยครับ ตำรวจติดต่อมาว่ามีเคสให้ไปชันสูตร หมอหนุ่มก็ถามกลับไปว่า ไปที่ไหนล่ะ พยาบาลตอบว่า บ้านครูยุทธครับ เมื่อไปถึงหมอพิชัยยกมือไหว้หญิงชราที่ยืนรออยู่หน้าบ้าน แล้วก็บอกว่า เสียใจด้วยครับ ครูสุคน ตำรวจยืนอยู่หลายนายโดยมีร้อยเวรทำหน้าตาบอกไม่ถูกยืนอยู่ข้างๆหมอหนุ่มสังเกตได้ถึงความไม่ปกติของคนทั้งหมดทันที เขาถามขึ้นว่า มีอะไรเหรอครับทำไมดูทุกคนเครียดๆกันแบบนี้ หมอพิชัยนั้นพอจะทราบอยู่ว่าครูยุทธและครูสุคนเป็นครูเก่าแก่ที่สอนนักเรียนมานานแล้ว ตำรวจที่ยืนอยู่ตรงนั้นหลายนายก็เคยเรียนกับครูทั้งสองมาก่อน แต่นั่นไม่น่าจะใช่สาเหตุที่ทำให้ทุกคนดูเครียดขนาดนี้ ร้อยเวรตอบว่า หมอเข้าไปดูเองดีกว่าครับแล้วก็เดินนำเข้าไป หมอพิชัยสังเกตเห็นว่าครูสุคนภรรยาของครูยุทธถูกกันให้อยู่ด้านนอกผิดกับการชันสูตรตามปกติ แพทย์หนุ่มก็เลยถามขึ้นว่า ทำไมต้องให้ญาติรอข้างนอกด้วยครับ ก่อนที่จะชะงักไปเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ร่างของชายชรานอนอยู่ที่เตียงอย่างสงบนิ่ง มีเศษอาเจียนเลอะที่พื้นเล็กน้อย สิ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือ เลือดที่เปื้อนอยู่ที่ปลายนิ้วมือของครูยุทธทั้งสิบนิ้ว มีเข็มเย็บผ้าวางอยู่ใกล้ๆตำรวจนายหนึ่งพูดขึ้นว่า ตอนที่ผมมาถึงผมเจอครูสุคนกับคุณป้าข้างบ้านอยู่ด้วยกัน เขาโทรไปแจ้งว่าครูยุทธเสียแล้ว พอผมมาแล้วถามครูสุคนถึงเลือดที่อยู่ปลายนิ้วครูยุทธครูสุคนก็บอกว่าเป็นคนเจาะเลือดจากนิ้วครูยุทธเอง หมอพิชัยคิดอะไรออกเลาๆเพียงแต่ไม่อยากให้เป็นแบบที่เขาคิดเลย ร้อยเวรบอกต่ออีกว่า ผมถามจากป้าข้างบ้านแล้วเมื่อเช้าครูยุทธออกไปรดน้ำต้นไม้ จากนั้นก็ล้มลงปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว ขยับแขนขวาไม่ได้แล้วก็บ่นปวดหัว พอครูสุคนกับป้าพยุงเข้ามาทีแรกก็จะโทรเรียกรถพยาบาล แต่ครูสุคนห้ามไว้ แล้วก็ไปเอาเข็มมาเจาะที่นิ้วทั้งสิบของครูยุทธก่อนจะให้นอนพักโดยไม่ต้องไปโรงพยาบาล แล้วพอปลุกอีกทีหนึ่ง ครูยุทธก็ไม่ตื่นแล้ว หมอพิชัยชันสูตรตามหลักปกติ นอกจากรอยเข็มเจาะที่ปลายนิ้วมือทั้งสิบแล้วก็ไม่พบร่องรอยอื่น หมอพิชัยบอกตำรวจที่เป็นร้อยเวรว่าที่ตรวจดูไม่เจอร่องรอยอะไรที่ผิดปกติ นอกจากที่นิ้ว แต่คุณตำรวจลองไปขอโทรศัพท์ของครูยุทธมาเปิดอ่านไลน์ดูดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใบชันสูตรให้ที่โรงพยาบาลก็แล้วกัน หมอพิชัยบอกเสร็จก็ขอตัวกลับปล่อยให้ตำรวจยืนกันอยู่อย่างงงๆเย็นวันนั้นที่โรงพยาบาล นายแพทย์หนุ่มกางประวัติการรักษาของครูยุทธแล้วนั่งอ่าน ครูยุทธเป็นครูเก่าแก่ที่อำเภอนี้ ครูยุทธรักษาโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูงกับหมอพิชัยตั้งแต่สมัยที่เขามาเป็นหมอที่โรงพยาบาลนี้ใหม่ๆ รักษากันอยู่หลายปี ควบคุมทุกอย่างได้ดี จนกระทั่งหลายปีก่อน จู่ๆค่าไขมันทั้งไตรกลีเซอไรด์และไขมัน แอล ดี แอล ชนิดไม่ดีเพิ่มขึ้นแบบผิดสังเกต ครูยุทธบอกกับหมอพิชัยว่า เขาอ่านจากในไลน์มีผู้แนะนำให้กินน้ำมันหมูกับหุงข้าวด้วยน้ำมันมะพร้าวจะดีต่อสุขภาพ หมอพิชัยจำได้ว่า คุยกันหลายอย่าง และหมอพยายามชี้ให้เห็นชัดๆว่าระดับไขมันในเลือดของครูยุทธขึ้น แต่สุดท้ายก็จบลงที่ว่า ครูยุทธเชื่อไลน์มากกว่าเชื่อหมอ อีกไม่ถึงปีค่าความดันโลหิตของครูยุทธสูงขึ้น จากเดิมที่คุมได้ที่ตัวบนหนึ่งร้อยสี่สิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยหมอพิชัยบันทึกไว้ว่า คุยกันแล้ว ครูไปอ่านเจอที่ส่งต่อกันในไลน์มาว่า ยาความดันทำลายไตและตับ ไม่ควรกิน ไปจนถึงว่าค่าความดันสูงเป็นการหลอกลวงของฝรั่งที่จะขายยา สมัยก่อนเราตัดเลขความดันสูงไม่ใช่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังจากถกกันอยู่พักหนึ่ง ครูยุทธก็เลิกกินยาความดัน ผ่านไปอีกปีหนึ่ง ครูยุทธมาโรงพยาบาลด้วยภาวะน้ำตาลสูงรุนแรงและไตวาย คราวนี้หมอพิชัยไม่ต้องเปิดประวัติก็จำได้ เพราะตอนนั้นครูยุทธบอกว่า แกไปอ่านเจอว่าการกินน้ำผึ้งวันละสองช้อนโต๊ะก่อนอาหาร กับมะนาวโซดา ช่วยเรื่องเบาหวานได้ แกจึงหยุดยาเบาหวานทั้งหมดที่หมอให้ ครั้งนั้นหมอพิชัยกับครูยุทธโต้เถียงกันนานมาก เพราะครูยุทธบอกว่า แกมีอาการดีขึ้น เพราะช่วงนั้นแกน้ำหนักลดไปตั้งสิบกิโล แล้วก็เชื่อว่าที่ไตวายนั้นเกิดจากการที่หมอให้ยาเบาหวาน ในขณะที่หมอพิชัยก็แย้งว่าที่น้ำหนักของครูยุทธลดนั้นเกิดจากภาวะน้ำตาลสูงรุนแรงจนร่างกายเสียน้ำไปทางปัสสาวะ และที่ไตวายเนี่ยก็เพราะครูยุทธไปหยุดยาจนน้ำตาลสูง ครั้งนั้นหมอพิชัยถกกับแกเอาโทรศัพท์ของครูมาเปิด แล้วก็เอาหนังสือเปิดตามไล่ไปทีละเรื่องเลยว่า ไอ้เรื่องที่แกได้รับส่งต่อกันมาล้วนแต่เป็นเรื่องแหกตาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินกุ้งกับวิตามินซีแล้วตาย กินทุเรียนลดน้ำหนัก เรื่องเส้นเลือดแตกในสมองให้เอาเข็มจิ้มนิ้วก่อน อย่าเพิ่งส่งโรงพยาบาล หรือแม้แต่เรื่องที่ว่าถ้าใครถูกไฟช็อตห้ามปั๊มหัวใจ แต่ให้นำตัวของคนที่ถูกไฟช็อตไปวางไว้บนสังกะสีแล้วราดน้ำเพื่อคลายประจุ เป็นเรื่องผิดๆทั้งนั้น แต่ครูยุทธไม่เชื่อหมอ เชื่อไลน์มากกว่า หลังจากนั้นแกไม่กลับมาโรงพยาบาลอีกเลย ยิ่งไปกว่านั้น คุณครูยังเอาเรื่องราวสุขภาพที่ได้รับการแชร์ต่อๆกันจาก Facebook และใน ไลน์ ไปบอกต่อกันในกลุ่มผู้สูงอายุ จนเกิดมีการตั้งชมรมแชร์ข่าวสุขภาพดีขึ้นมา ตอนจบของเรื่องนี้บอกไว้ว่า ร้อยเวรบอกกับหมอพิชัยว่า หมอบอกผลการชันสูตรที่จังหวัดออกมาแล้ว ครูยุทธเป็นเส้นเลือดในสมองแตกจริงๆ ส่วนเรื่องคดีไม่น่าจะมีอะไร ที่ครูสุคนซึ่งเป็นภรรยาไม่พาไปส่งโรงพยาบาลก็เพราะแกเชื่อแบบนั้นจริงๆ เชื่อว่าการเอาเข็มจิ้มปลายนิ้วให้เลือดออกมันช่วยได้ เป็นเรื่องแปลกแต่จริงครับ ทุกวันนี้สื่อสังคมออนไลน์มีอิทธิพลต่อความเชื่อมาก บางคนหมอบอกยังไงก็ไม่ยอมฟัง แต่พอมีคนส่งไลน์หรือแชร์เฟซเรื่องโน้นเรื่องนี้มาให้ปุ๊บ รีบทำตามทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดื่มน้ำมะนาวผสมโซดาแล้วช่วยรักษามะเร็งได้ ใครถูกไฟฟ้าช็อตให้เอาร่างขึ้นไปวางบนแผ่นสังกะสีแล้วเอาน้ำราดเพื่อคลายประจุ หรือให้เจาะที่ปลายนิ้วจะช่วยรักษาอัมพาตได้เป็นต้น เรื่องเหล่านี้บางทีก็ถูกส่งต่อมาจากคนที่ต้องการสร้างเรื่องเพื่อให้คนมากดไลค์หรือแชร์ต่อกันไปเยอะๆ แต่มันเป็นความรู้ผิดๆแทบทั้งนั้น ซึ่งน่าเป็นห่วงมาก จึงขอเตือนว่าก่อนจะกดไลค์กดแชร์หรือเชื่อต่อๆตามกัน ควรจะพินิจพิจารณาและปรึกษาผู้ที่รู้จริงให้ถ่องแท้ก่อน จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญ หรือคุณหมอจวด รองเลขาธิการแพทยสภาฝากเตือนสติ ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านเคยได้รับข้อมูลผิดๆ แล้วก็ทำตามคำแนะนำผิดๆนั้นมาแล้ว ก็ต้องยินดีด้วยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ และถ้าท่านเคยแชร์ความเชื่อผิดๆไปแล้ว ก็แชร์คลิปนี้เพื่อเตือนใจคนที่คุณรักด้วยเถอะครับ ขอบคุณเค้าโครงของเรื่องจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ